วิธีการต่อ Wi-Fi Switch นะครับเข้ากับมอเตอร์ประตูรีโมทรุ่น BSM DC นะครับเรามาดูกันที่สายไฟกันก่อน สายไฟเนี่ยจะต้องใช้เป็นสายไฟเส้นเล็กนะครับ เป็นขนาด ศูนย์จุดห้า ก็ได้สัก สี่ เส้นนะครับ หรือไม่ก็ใช้แบบผมก็ได้ ผมใช้เป็นสายแลนนะครับ ข้างในมันจะมี แปด เส้น แล้วก็มาจับเป็นคู่ สี่ คู่นะครับ ก็จะใช้ได้พอดี เนื่องจากว่าไฟที่มันจ่ายออกมาจากแผงวงจรเนี่ยมันเป็นไฟต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่ออย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ที่ตัว Wi-Fi Switch นะครับ มันจะมีช่องด้วยกันทั้งหมด ห้า ช่อง จะมีช่องไฟบวก ไฟลบ เอ็น ซี คอม แล้วก็ เอ็น โอ นะครับ ซึ่ง เอ็น ซี เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะ ทีเนี้ยสี่ช่องเนี้ยมันต่อไปไหนที่แผงวงจร เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่แผงวงจรนะครับ ไฟบวกนะครับ มันจะมาเข้าที่ช่องที่ สิบ นะครับ แล้วก็ไฟลบเนี่ยมาเข้าที่ช่องที่ สิบเอ็ด บนแผงนะครับ ถัดมา คอมนะครับ ตรงกลางเนี่ยคอม มันจะมาเข้าที่ช่องกราวช่องที่ สิบเก้า บนแผงวงจร แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ สีส้มนะครับ เอ็น โอ เนี่ยจะมาเข้าที่ช่อง สิบสี่ บนแผงวงจรที่เขียนว่า full อ่าหลังจากที่เราต่อแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะทดสอบตัว Wi-Fi switch เราด้วยการกดปุ่มที่ สอง นะครับ ปุ่มนี้นะครับลองกดดู ถ้ากดแล้วมอเตอร์ทำงานเนี่ย แปลว่าเราต่อถูกต้องแล้ว อ่า อันนี้คือทำงานแล้วนะครับ ถัดไปเนี่ยเราจะต้องทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ เข้ากับตัวนี้ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวผมทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกออกมา แต่ในส่วนของการต่อสายต่อแผงวงจรเนี่ยของตัว Wi-Fi Switch เนี่ยก็จะทำประมาณนี้ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการให้เราเข้าไปติดตั้งให้ เรามีบริการรับติดตั้งนะครับ สามารถทักเข้ามาในเพจได้เลย เราจะมีแอดมินเนี่ยคอยให้ข้อมูลนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อไปติดตั้งเอง หรือว่าเป็นลูกค้ากลุ่มช่างนะครับ เรามีอุปกรณ์มีอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ประตูรีโมทจำหน่ายเยอะแยะเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วย สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ และหากติดปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถทักมาขอคู่มือขอรายละเอียดได้เลยครับ คิดถึงประตูรีโมท คิดถึง โฮมทัช